ติดตั้ง GOM Scan วันยังไงให้พร้อมใช้งานมาดูกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะติดตั้งตัว Scanner นะคะ เข้ากับตัวขาตั้งก่อน ทำการล็อกค่ะ ทีนี้นะคะ เจ้าตัวสาย Fiber Optic ของตัว Scanner เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น สอง หัวค่ะ ซึ่งหัวแรกจะเป็นตัวรับส่งข้อมูล และอีกหัวเป็นตัวสำหรับจ่ายไฟค่ะ เราจะเอาตัวสายสำหรับจ่ายไฟนะคะ ต่อเข้ากับตัว Transformer ค่ะ ส่วนปลายสายอีกด้านที่เป็น USB ต่อเข้ากับ Laptop ค่ะ ทีนี้ต่อ Rotation table ที่เป็น USB ค่ะ เข้ากับ Laptop ค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเสียบตัว Dongle License ด้วยค่ะ ถัดมานะคะ เราจะจ่ายไฟให้กับตัว Rotation table ค่ะ ซึ่งสายไฟอีกด้านหนึ่งเราได้เสียบปลั๊กไว้แล้วนะคะ ทีนี้เปิด Laptop ค่ะ รอเครื่องทำงานค่ะ เปิดสวิตช์ Transformer ค่ะ เพื่อ boost ตัวเซนเซอร์ค่ะ เท่านี้เครื่อง GOM Scan วันของเราก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วค่ะ